จิมมี่ บูลลาร์ดครับสร้างวีรกรรมเพี้ยนๆมากมายบนสนามฟุตบอลผู้ที่ใช้ character ความยียวนกวนประสาทของตัวเขาสร้างตัวตนจนโด่งดัง
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk to Tone by พีระณัฐ จำปาเงิน
เลทในเกมสัปดาห์นี้พบกับสาวสวยสุดแซ่บติช่ากันติชา และแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย รถถังจิตเมืองนนท์พร้อมเรื่องราวกีฬาที่นอกเหนือผลการแข่งขัน สดทุกจันทร์และอังคารสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง เก้า กด สามสิบ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Talk to Tone กับผมโทนคุงพีระณัฐ จำปาเงินคุคุคุเค Talk to Tone อี พี นี้เราจะไปติดตามเรื่องราวของจิมมี่ บูลลาร์ดครับนักฟุตบอลสายฮาผู้ที่ใช้ character ความยียวนกวนประสาทของตัวเขาสร้างตัวตนจนโด่งดังเอ้าเขาเป็นใครมาจากไหนไปติดตามกันกับ Talk to Tone อี พี นี้ครับถ้าพูดถึงชื่อของเจมี่ บูลลาร์ดเนี่ยแฟนฟุตบอลในยุคปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อคุ้นหูสักเท่าไหร่บางคนอาจจะสงสัยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบแม้แต่ผีเน่าโรงผูกก็ไม่อาจจะระบุที่มาของเขาได้จิมมี่ บูลลาร์ดเนี่ยเขาเกิดและเติบโตทางตะวันออกของกรุงลอนดอนเขาเกิดปีเดียวกับผมนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดเขาเกิดในพื้นที่ชนชั้นแรงงานแน่นอนครับกีฬาที่มันอยู่คู่กับชนชั้นแรงงานก็คือฟุตบอลเจ้าหนูจิมมี่เนี่ยก็เลยเป็นแฟนตัวยงของกีฬาลูกหนังตั้งแต่วัยเยาว์บุลลาร์ดด้วยความเป็นเด็กลอนดอนฮะแล้วก็อยู่ในย่านที่มีกองเชียร์เวสต์แฮมเขาก็เลยเป็นแฟนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดและฝันที่จะใส่เสื้อทีมขุนค้อนในการเป็นนักเตะอาชีพบุลลาร์ดเนี่ยก็เล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆครับแล้วก็โชว์แววเก่งออกมาตั้งแต่ระดับประถมศึกษาทำให้เขาเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นนักฟุตบอลประจำทีมโรงเรียนหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเวสต์แฮมซึ่งเป็นสโมสรในดวงใจของเขาก็มาชักชวนให้บุลลาร์ดฮะไปเป็นเด็กฝึกของอะคาเดมี่ของเวสต์แฮมแน่นอนครับเจ้าตัวไม่รอช้าก็บุลลาร์ดไม่ปฏิเสธเข้าไปเป็นนักเตะเยาวชนของทีมขุนค้อนและหลายคนเห็นแววว่าโอ้ยเด็กคนนี้มีของมันจะต้องเป็นอนาคตของทีมอย่างแน่นอนเรื่องของฝีเท้าเนี่ยบุลลาร์ดฉกาจฉกรรจ์ไม่แพ้เด็กวัยเดียวกันแต่อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาซึ่งมันอาจจะไม่ใช่จุดที่บรรดาโค้ชอาจจะชอบสักเท่าไหร่ก็คือเขาเป็นคนปากดีฮะคือเขาเป็นคน มี character ความเป็นคนยียวนกวนประสาทแล้วเป็นคนแบบพูดอะไรตรงๆบางทีเนี่ยพูดอะไรไปเนี่ยตรงจัดตรงเกินไปมันก็ไม่ใช่ผลดีกับตัวเองทำให้ห้วงช่วงเวลาของบูลลาร์ดในตอนที่เป็นนักเตะเยาวชนของเวสต์แฮมมันไม่โสภาสถาพรสักเท่าไหร่ครับเขาเนี่ยโดนเวสต์แฮมนะตัดตัวออกจากทีมอะคาเดมี่โดยที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาทำให้เขานั้นเจ็บปวดรวดร้าวครับเขารู้สึกว่าเจ็บใจดังไฟสุมสวงทั้งรวงอกฉัน หลังจากที่เขาโดนเวสต์แฮมนั้นไม่ต่อสัญญาให้เขาอยู่ในอะคาเดมี่แล้วเป็นนักเตะอาชีพไม่ แต่ว่าด้วยชื่อเสียงของการเป็นนักเตะจากอะคาเดมี่ของเวสต์แฮมมาได้เนี่ยมันก็ต้องไม่ธรรมดาเออไม่ธรรมดาทำให้เขาเนี่ยได้รับความสนใจจากทีมในระดับพวกลีกวันลีกทูหรือว่าทีมนอกลีกสุดท้ายเนี่ยเขาไปเริ่มต้นใหม่กับทีมโคลินเทียน เอฟ ซี ไม่ได้อยู่ในบราซิลมันเป็นทีมชื่อโคลินเทียน เอฟ ซี อยู่ในอังกฤษนี่แหละนะฮะเป็นพวกทีมลีกล่างๆนั่นเองครับหลังจากไปอยู่กับไอ้เจ้าทีมโคลินเทียน เอฟ ซี เนี่ยนะฮะเขาก็เล่นดีจนได้รับการเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับทีมที่ชื่อว่าดาร์ตฟอร์ดซึ่งอยู่ระดับดิวิชั่นเจ็ดของอังกฤษนะครับฤดูกาลต่อมาเนี่ยเขาได้ขยับนะฮะขึ้นมาเล่นกับทีมในระดับดิวิชั่นหกกับทีมที่ชื่อว่าเกฟเซนแอนด์นอตฟลีตจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ด้วยวัย ยี่สิบ ปีนะครับหลังจากที่ลงไปวาดลวดลายในลีกล่างอดีตสโมสรที่เคยเขี่ยเขาทิ้งอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องมาซื้อเขากลับคืนกลับไปด้วยค่าตัว สามหมื่น ปอนด์ซื้อไปจากทีมระดับดิวิชั่นหกนั่นแหละครับก็คือทีมเกฟเซนแอนด์นอตฟลีต บูลลาร์ดก็เลยได้กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับเวสต์แฮมครับในฐานะนักฟุตบอลอาชีพแต่เวสต์แฮมก็ทำให้เขาต้องเจ็บช้ำซ้ำสองเพราะตลอดสองปีที่เขาอยู่กับเวสต์แฮมเขาไม่ได้ลงเล่นเลยครับบุลลาร์ดก็ให้สัมภาษณ์เล่าย้อนความทรงจำในตอนนั้นว่าผมไม่เคยคิดจะยอมแพ้หรอกเป้าหมายของผมก็คือการได้เล่นในลีกสูงสุดทำให้ผู้คนต้องจดจำผมผมต้องทำมันให้สำเร็จแม้ว่าผมต้องใช้เวลาหลายปีก็ตามเหอะเขาเป็นคนตลกเสียงเขาน่าจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ บุลลาร์ดครับก็กลับไปเริ่มต้นใหม่นะฮะกับทีมในดิวิชั่นสองหลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จกับเวสต์แฮมเขาไปอยู่กับปีเตอร์โบโรฮะและได้ลงเล่นเป็นตัวจริงจนกระทั่งในปี สองพันสาม วีแกนแอตเลติกเห็นแววว่าเอ้ยเก่งนี่ว่าก็เลยซื้อตัวเข้าไปเสริมทัพและที่วีแกนเองครับเขาฉายแสงแจ้งเกิดขึ้นมาพาวีแกนครับเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในฤดูกาล สองพันสี่ ถึง สอง พันห้า ในตอนนั้นเนี่ยบุลลาร์ดอายุ ยี่สิบหก ปีเพิ่งจะผ่านเลยวัยเบญจเพสมาหนึ่งปีชีวิตก็ดูจะรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลขึ้นมาวีแกนนะครับได้ขึ้นชั้นมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกและตัวเขาก็โชว์ฟอร์มเยี่ยมจนเป็นนักเตะกำลังหลักของทีมและที่วีแกนเนี่ยนะฮะเขาก็เป็นที่รักของเพื่อนๆเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นคนยียวนกวนประสาทนะฮะชอบปั่นชอบป่วนชอบกวนชอบแกล้งเพื่อนถึงกระทั่งทำรายการที่ชื่อว่า Football Funny Show ขึ้นมามันเป็นรายการปลอมๆของเขานะฮะที่ใช้ในการอำบรรดาเพื่อนๆร่วมทีมนั่นเองและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หลายคนรู้ชัดถึง character ที่ยียวนกวนบาทาของเขาบุลลาร์ดก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับว่าผมเป็นคนที่เอ้ยมันไม่ใช่เสียงนี้โทษครับผมเป็นคนที่เพื่อนเยอะนะเพื่อนก็อยู่กับผมตลอดดังนั้นมันก็เป็นเรื่องสนุกที่ผมจะแกล้งพวกเขาอยู่ตลอดเวลา บางครั้งผมก็แกล้งพวกเขาหนักหลายครั้งที่เพื่อนร่วมทีมก็โกรธผมโมโหผมแต่ว่าผมก็จะไปแก้ต่างไปว่าเฮ้ยเราขอโทษโทษทีเพื่อนโทษทีโทษทีเราไม่ได้ตั้งใจพวกเขาก็จะหายโกรธถึงแม้ว่าพวกเขาก็อาจจะยังคาใจอยู่ก็ตามแต่ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพวกเขาชอบที่ผมแกล้งพวกเขานะถึงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ชอบก็ตามดังนั้นผมก็คิดว่าการกระทำของผมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่โอเคแหละหลังจากนั้นเนี่ยฮะบุลลาร์ดเขาก็ย้ายออกจากวีแกนไปไปอยู่กับหลายทีมไม่ว่าจะเป็นฟูลแลมเฮาซิตี้อิปสวิชทาวน์ เอ็ม เค Dons ไม่ใช่ เอ็ม เค ซุกี้ถ้า เอ็ม เค ซุกี้นั่นขายซุกี้อยู่ในห้าง แต่ไม่ว่าเขาจะย้ายไปไหนเขาก็ยังรักษา character ความฮาป่วนบ้าเพี้ยนของเขาไว้ได้ตลอดบุลลาร์ดก็ให้สัมภาษณ์โอ้โหสัมภาษณ์อีกแล้วเหรอตอนที่ผมย้ายไปอยู่กับฟูลแลมก่อนเปิดฤดูกาลมีการจัดกิจกรรมละลายพฤติกรรมผมชอบนะเข้าทางผมเลยตอนนั้นน่ะผมอยู่กับทีมได้แค่สี่สัปดาห์แต่ผมเนี่ยอยากแกล้งเจ้าป้าป้าบูบ้าดิยอบผมรู้ว่าเขาเนี่ยชอบการนวดมากผมเลยคิดจะแกล้งเขาตอนที่เขาก้มหน้าลงไปนวดเนี่ยผมก็ไปเล่นหัวเขาผมนั่งลงไปบนหัวเขาเลยเพื่อร่วมทีมคนอื่นหัวเราะกันคิกคักคิกคักชอบมากเลยแต่ดิยอบเนี่ยมันโมโหผมหนักมากเขาวิ่งไล่ผมไปทั่วสนามซ้อมเขาอยากจะฆ่าผมเลยอะไรประมาณนั้นโอ้พระเจ้าจอร์จไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมทีมที่โดนบุลลาร์ดแกล้งนะครับแม้แต่คนเป็นเจ้านายอย่างผู้จัดการทีมก็ไม่รอดเช่นกันเหตุการณ์อันเป็นที่จดจำของเขาคือเขาไปล้อเลียนฟิลบราวน์ผู้จัดการทีมของเฮาซิตี้ในปี สองพันเก้า คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฟิลบราวน์เนี่ยเขาเคยสร้างวีรกรรมกับลูกทีมเฮาซิตี้ของตัวเองในเกม Boxing Day ปี สองพันหก ตอนนั้นเนี่ยเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วครึ่งแรกเนี่ยเฮาตามหลังถึง ศูนย์สี่ เละเทะเลยทางด้านของฟิลบราวน์เขายั่วโมโห เขาสั่งลูกทีมไม่ให้เข้าห้องแต่งตัวในช่วงพักครึ่งแล้วให้นั่งล้อมวงแล้วเขาเนี่ยก็อยู่ตรงกลางแล้วก็ยืนด่าตำหนิลูกทีมต่อหน้าแฟนๆในสนามตอนนั้นเนี่ยจิมมี่บูลาร์ดเนี่ยยังไม่ย้ายมาอยู่กับเฮาซิตี้นะครับและเกือบหนึ่งปีต่อมาเฮาเนี่ยมีโปรแกรมต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งคราวนี้บุลลาร์ดเนี่ยย้ายมาอยู่กับเฮาแล้วแล้วกลายเป็นฮีโร่ยิงจุดโทษช่วยทีมตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งในช่วงท้ายเกมหลังจากนั้นบุลลาร์ดเนี่ยก็ไปสั่งให้เพื่อนร่วมทีมมานั่งล้อมเป็นวงกลมแล้วเขาก็ทำตัวเองเป็นฟิลบราวน์ครับก็คือไปยืนในวงกลมแล้วก็ไปยืนชี้หน้าด่าเพื่อนๆเป็นการล้อเลียนฟิลบราวน์โอ้โห เป็นไวรัลนะฮะตอนนั้นเนี่ยโอ้โหมันกลายเป็นกระแสข่าวที่สำนักข่าวต่างๆเนี่ยหยิบไปพูดถึงถึงพฤติกรรมอันเกรียนของบุลลาร์ดนะครับถึงแม้ว่าบุลลาร์ดจะมีพฤติกรรมที่ยียวนกวนประสาทแต่เรื่องฝีเท้าเนี่ยเขาเล่นดีนะเขาเป็นกองกลางที่ถือว่าเก่งเลยเก่งไม่เก่งเอาเงี้ยเขาติดทีมชาติอังกฤษชุดฟาบิโอคาเปโลเป็นผู้จัดการทีมขนาดคาเปโลเนี่ยดูเหมือนเป็นคนที่มี character เฉียบขาดเป็นผู้จัดการทีมหน้านิ่งหน้าดุนะครับนักเตะเคารพยำเกรงแต่บุลลาร์ดเนี่ยแกยังกล้าอำคาเปโลเลยนะแกบอกว่าคาเปโลเนี่ยหน้าเหมือนบุรุษไปรษณีย์แพทบุรุษไปรษณีย์แพทเนี่ยคนไทยอาจจะไม่รู้จักมันเป็นตัวการ์ตูนนะฮะที่อังกฤษที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะรู้จักกันซึ่งบุรุษไปรษณีย์แพทเนี่ยจะมีหน้าตาคล้ายๆกับฟาบิโอคาเปโลนี่เอา กุนซือทีมชาติอังกฤษนะครับในยุคนั้นเนี่ยไปล้อเลียนไปอำว่ามีหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเป็นเราเราจะกล้าทำกับเจ้านายไหมบุลลาร์ดนี่ก็บอกว่าโอ้โหตอนเข้าไปอยู่ในแคมป์ทีมชาติอังกฤษเนี่ย มันแกล้งใครไม่ค่อยได้นะเพราะแต่ละคนนั้นเนี่ยล้วนแต่มีองค์ทั้งนั้นนะฮะเขาก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าแกล้งคนในทีมชาติอังกฤษมันไม่สนุกหรอกพอผมเริ่มแกล้งก็จะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยนายทำตัวให้มันจริงจังหน่อยดิผมยอมรับว่าเวลาผมได้ไปติดทีมชาติอังกฤษเนี่ยผมทำตัวไม่ค่อยถูกนักฟุตบอลพยายามที่จะมีช่องว่างระหว่างกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะไปสนิทสนมกับใครผมยอมรับว่าผมมีปัญหาเวลาอยู่ในแคมป์ทีมชาติผมต้องการแสดงความเป็นตัวของตัวเองแต่ผมทำอย่างนั้นไม่ได้เลยผมแกล้งใครไม่ได้เลยแคมป์ทีมชาติคุณต้องจริงจังอยู่ตลอดเวลาเออในทีมชาติมันจริงจังเป็นอย่างมากเลยมันทำให้ผมไม่สามารถทำตัวตลกโปกฮาได้อะครับ เออพี่ครับมียาแก้ไอตาตะขาบไหมครับผมจะเห็นใจบุญหลาดหรือเห็นใจตัวเองก่อนดีคุณผู้ชมตัวตนของบุญหลาดเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาเปลี่ยนแปลงได้นะไอความเป็นคนป่วนๆขี้แกล้งขี้อำของเขาเนี่ยเป็นคนตลกโปกฮาเนี่ยนะฮะคือแม้ว่ามันจะทำให้เขามี character ที่ ทีมยักษ์ใหญ่อาจจะไม่ชอบทำให้เขาไม่มีโอกาสได้ไปอยู่ทีมใหญ่ๆหรือว่าประสบความสำเร็จในอาชีพค้าแข้งได้มากกว่านี้แต่เขาก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะบุลลาร์ดเนี่ยสร้างวีรกรรมเพี้ยนๆมากมายบนสนามฟุตบอลครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยพยายามไล่ถอดกางเกงของเฟดดี้ยุงเบิร์กเพื่อจะดูกางเกงในของยุงเบิร์กคือตอนนั้นเนี่ยยุงเบิร์กเขาเป็นพรีเซนเตอร์กางเกงในให้กับอาร์มานี่คือบุลลาร์ดเนี่ยเขาก็อยากจะดูว่าเอ็งใส่อาร์มานี่จริงเปล่า เออเอ็งใส่ยี่ห้ออื่นเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไปไล่ถอดกางเกงในของทางยุงเบิร์กจริงๆไอ้เรื่องแบบนี้ผู้ชายมันก็ทำกันนะแต่ก็ก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำนักหรอกนะครับแม้แต่นักเตะจอมโหดอย่างบิ๊กดังดันแคนเฟอร์กูสันเนี่ยก็ยังเคยถูกบุลลาร์ดทำหน้าตายียวนกวนประสาทในสนามแข่งจนบิ๊กดังเนี่ยแกทนไม่ไหวครับมันก็เลยเกิดเรื่องครับพอบุลลาร์ดไปยั่วโมโหดันแคนเฟอร์กูสันหรือว่าบิ๊กดังเนี่ยบิ๊กดังก็เลยไปท้าต่อยครับตรงอุโมงค์ทางเดินหลังจากจบเกมบิ๊กดังก็เดินไปบอกบุลลาร์ดเลยว่าเฮ้ยสักฝุ่นไหมแต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ต่อยกันนะครับบุลลาร์ดก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าผมไม่ได้กลัวเขานะแต่ผมก็ตกใจเหมือนกันที่เขามาท้าต่อยผมแบบนั้นจริงๆอ่ะผมก็กลัวแหละกลัวนิดหน่อยผมเดินเข้าอุโมงค์แล้วเห็นเขายืนรออยู่ตรงทางเดินผมรู้ว่าตัวเองงานเข้าแล้วกูผมเนี่ยเลยรีบไปขอโทษเขาบอกเขาว่าผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีที่ทำหน้าแบบนั้นใส่เขาโอ้ยรอดไปกูอย่างไรก็ตามเนี่ยฮะบุลลาร์ดเขาก็ยังคง character ไว้จนแขวนสตั๊ดเลิกเล่นแล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังรักษาตัวตนความเพี้ยนเอาไว้นะครับเขาบอกว่าหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลเนี่ยนะฮะเขาไปเล่นกอล์ฟกับเพื่อนเขาก็ไปแกล้งเพื่อนเขาแต่เขาบอกว่ามันไม่สนุกเหมือนตอนที่เขาได้อำเพื่อนๆตอนที่เป็นนักฟุตบอลหรอกนะครับแม่นะก็เป็นคนที่ขี้อำนะฮะคราวนี้ที่ผมบอกว่าเขาเนี่ยมี character แบบนี้จนได้ดีคืออะไรเพราะว่าหลังจากเลิกเล่นน่ะเขามีงานทางสื่อโทรทัศน์ในอังกฤษให้ไปเป็นพิธีกรรายการนะฮะไปร่วมรายการซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย มันเป็นรายการ comedy มันเป็นรายการตลกเป็นรายการที่ต้องการพิธีกรสายฮายิ่งรายการฟุตบอลบางรายการเนี่ยเขาต้องการพิธีกรที่เป็นอดีตนักฟุตบอลแล้วฮาฮายียวนกวนประสาทก็เข้าทางบุลลาร์ดเลยบุลลาร์ดนี่ได้งานทีวีเยอะมากได้งานอัดพอดแคสต์อะไรพวกเนี้ยดังนั้นเนี่ยไอ้ character แบบนี้ของเขาอ่ะสุดท้ายนะมันก็นำพาให้เขาอ่ะมันมีตัวตนที่ชัดเจนแล้วเมื่อเลิกเล่นเนี่ยเขาก็ได้งานในสายอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คือสายสื่อมวลชนเขาเนี่ยเคยไปเป็นกุนซือทีมในระดับดิวิชั่นเจ็ดดิวิชั่นแปดอยู่พักหนึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จก็ดูแล้วก็ไม่น่าประสบความสำเร็จเพราะอาจจะ character ไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าทุกวันนี้เขาก็มีชีวิตที่สุขสบายดีแล้วก็ยังออกสื่อให้กับแฟนๆฟุตบอลที่อังกฤษเนี่ยได้เห็นแบบหายคิดถึงอยู่เรื่อยๆครับและนี่ก็คือเรื่องราวของจิมมี่บูลลาร์ดนะครับนักเตะที่อาจจะไม่ใช่นักเตะที่ประสบความสำเร็จมากมายแต่มี character ที่ชวนจดจำด้วยความยียวนกวนประสาทของเขา มันทำให้เขายังเป็นที่จดจำของแฟนบอลในยุค วาย ทู เค มาจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็คือ Talk to Tone ใน อี พี นี้นะครับ ถ้าท่านชอบอกชอบใจอย่าลืมกด Subscribe ด้วย ใครยังไม่ได้กด Subscribe ตอนนี้ Main Stand เรากำลังพุ่งเข้าสู่ เจ็ดแสน Subscribe นะครับ ช่วยกันหน่อยนะฮะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็ตอนนี้มันมีระบบ Super Thanks นะ ถ้าเกิดว่าท่านชอบอกชอบใจเนี่ย ท่านสามารถ Super Thanks donate ให้กับคอนเทนต์ของเราได้ โดยเฉพาะ Talk to Tone เนี่ย ท่านควรจะต้องให้เยอะๆ เนื่องจากว่าคนไม่ค่อยดู นี่ผมพูดตรง นี่ผมพูดตรงพูดพูดกระทั่งตรงเลย ถ้าเทียบกับฟุตบอลลิต้าเนี่ย ยักษ์ดอยแดงคนดูหลักแสน ผมคนดูหลักหมื่น แต่ผมถ้าผมมียอด donate เข้ามาเยอะกว่าเนี่ย ผมก็สู้หน้าคนในออฟฟิศได้ ผมก็พอที่จะเดินเข้าออฟฟิศแล้วไม่ต้องก้มหน้า อันนี้ฝากท่านด้วย ฝากท่านด้วยจริงๆ ฝากด้วยด้วยความด้วยความเมตตา อี พี นี้เวลาหมดแล้วครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า ใคร donate ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืน คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสนครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ